เราจะมาประกาศรางวัล Popular Vote นะ Popular Vote
สวัสดีค่ะ FC บ้านสวนแฟนฟินนะ วันนี้ผมจะมา ที่เดอะมอลล์โคราชของเราเองเป็นศูนย์รวมของจักรวาลเลยทุกคนตื่นเต้นมาก วันนี้จะพามาพบกับ ร้านต้นไม้ของตุ๊ดนะ อาจจะฟังดูแล้วน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มนะเดี๋ยวเราจะมาพบกับพี่โต้กันเลยสวัสดีค่ะพี่โต้สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาเรามา
มาเริ่มกันเลย
เริ่มกันเลยโชคเก้าชั้นไซส์ใหญ่ ๆ อย่างนี้คือปล่อยคือขายทุกต้นนะทุกคนนะ
ขายหมดค่ะเนี่ยต้นนี้ก็ใหญ่อีกต้นหนึ่ง
แต่ว่า ไอการจัดส่งเนี่ยสิพี่โต้คือยังไงก่อน
ต้องนัดรับค่ะ
อ๋อ นัดรับเอานะคือไม้
สัก
หลักๆอยู่ที่โคราช
ครึ่ง ใช่ค่ะคนละครึ่งทางก็ได้อย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าไม่เกิน200 กิโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบคนที่200 กิโลถ้าสมมติภาคกลางก็มาเจอกันอยู่ที่แถวสระบุรีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะรับส่งได้ค่ะ
อืม ค่ะค่ะค่ะ อ๋อ
ใช่
มาเริ่มกันเลย ถ้างั้นเราไม่กลัวเรื่องการขนส่งเลยนะทุกคน
ใช่ค่ะ
สามารถ Delivery ได้ตกลงกันได้หลังไมค์เลยเด้อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้นใหญ่คือต้องนัดรับเท่านั้น
ค่ะมา
<laughs> เอาต้นนี้ก่อนเนาะอันนี้จะเป็น
ค่ะ
วิสันสิงห์บุรีค่ะ
สิงห์บุรี
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ด่าง
คือเอกลักษณ์ใบของเขาเนี่ยจะเป็นมันไม่เหมือนวินสันบ้านเรานะ
มันไม่ใช่ผสมมันบ้านเราบ้านเรามันจะเป็นผสมอันนี้มันจะเป็นวินสันที่ด่างจริงๆด่าง100%อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะพี่โต
มันจะเป็นวินสันใหญ่
ค่ะ
มันเขียวใหญ่อะค่ะแล้วก็ด่าง
โอ้ฟอร์มใหญ่เลยนะทุกคนนะ
ใหญ่ค่ะ
กระถาง12 นิ้วเลยเนี่ย
ค่ะ อันนี้สี่
เท่าไหร่คะต้นเนี้ย
อันนี้ 4,000ค่ะรวมส่ง
4,000ทุกคนรวมส่งให้แล้ว
ใช่ค่ะ
โอ
4,000รวม้ส่งอันนี้ใบพึ่งกลางใหม่อะ
ใบพึ่งกลาง ใบใหม่พึ่งกลางด่างจัดจ้าน
ใช่ค่ะ แต่ฟอร์มใหญ่เขาสวยมากใหญ่จริงๆใหญ่
ค่ะ นี่นะสำหรับวินสันสิงห์บุรีนะทุกคนนะโอเค
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อันนี้มะนิลามะนิลาด่างค่ะ
มา มานิลาด่างนี่ไม้ที่ใครตามหาอยู่
ใช่น่าเก็บนะคะตัวนี้
ใช่ค่ะ เป็นไม้เก่าน่าเก็บเลยนะคะ
ค่ะอันนี้ต้นใหญ่แล้ว
นี่มีฮาร์ปด้วย
1,000 บาท ใช่ค่ะ
สวยเลยเท่าไหร่คะต้นนี้
อันนี้สวย 1,000ค่ะ
1,000เท่ากันทุกต้นไหมคะพี่โต
ใช่ค่ะ 1,000เท่ากันหมดทุกต้นเลยค่ะ
อ๋อนี่นะ มีสามฟอร์ม
ตัวนี้สวยตัวนี้ด่างสวยมาก
วิละมุนมากเลยค่ะทุกคน
ใช่
เนี่ยเขาติดเอกลักษณ์ใบฮาร์ปนะแม่
ใช่
ถ้ามีเชื้อฮาร์ปก็จะฮาร์ปไปเรื่อยๆแหละดูก้านเขาก่อน
ครับอันนี้อันใหญ่ อันนี้ก็ด่างน้อยแต่ก็1,000เหมือนกันค่ะแต่พวกนี้จะโตเร็ว
ค่ะ
ให้หน่อเร็ว
ถ้าขาวน้อยๆนี่จะโตเร็วหน่อยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะเหมือนไม้ด่างปกติทั่วไปเลยค่ะ
ค่ะ มีสามฟอร์มนะคะมะนิลาด่าง
ใช่
มา
อันนี้เป็นฟูซีรีส์ค่ะ
ซีรีส์ใครตามหาซีรีส์อยู่หรือเปล่า
ซีรีส์
หน้าวัวใบ
ไซส์ใหญ่ ใช่ค่ะ
อุ้ยฟอร์มสวยใบใหญ่มาก ใบใหญ่มาก
ใช่ อันนี้
ก็
750ค่ะ
อุ้ยราคาดีมาก750รวมส่งหรือยังคะเนี่ย
ใช่ รวมส่งค่ะ
รวมส่งแล้ว
ใช่ค่ะมันเบาส่งให้ได้ฟรี
อ๋อ ส่งให้ได้ฟรี
ใช่
ส่งแบบ
อันนี้ประกายดาวประกายดาวนี่ต้นละ350
350 150
กระถาง8 นิ้วนะคะ ใหญ่ใหญ่แล้ว
โอ้ยด่างกระจายอุ้ยทุกคนสีชมพูด้วย
ใช่ด่างสวย ด่างสวย
นี่ถ้าใครตามหานะ 350 บาทเอง
ราคาไม่แรงค่ะ
โอ้โห สวยสวยทุกต้นด้วยนะคะเนี่ยทุกต้นเลย
แบ่งปันกัน ต้นนี้ใหญ่ ถ้าใครชอบต้นใหญ่ให้จะเป็น อันนี้
ต้นนี้สูงสูงใหญ่เนี่ยหลอดใหม่มาแล้ว
เหมือนหอยทาก ใช่มาแล้วค่ะ
แสดงว่ารากเขาเดินดีแล้วนะ
ใช่ค่ะหลอดมาทุกอันแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้
เลิศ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 
มาทีนี้เอาโชค
ค่ะ โชค
เก้าชั้น อันนี้กระถาง8 นิ้ว
8 นิ้วค่ะ
อันนี้ด่างหินอ่อนนะคะ
หินอ่อน
1,200 บาท รวมส่ง
1,200 บาททุกคน
รวมส่งค่ะ มีสามกระถาง แต่ก็ตอนนี้กระถางใหญ่
วิทุกคน1,200สามกระถางค่ะ
มีสามกระถาง
มีแค่สามกระถางนะกระถางละ1,200นะทุกคนไม่ใช่สามกระถาง1,200นะ
ใช่ ใช่แต่ตัวนี้อ่ะเหมือน จะออกส้มหรือติดชมพูก็นะไม่รู้
โอ้ยสียังไม่เข้าถ้าเข้าเนี่ย
ใช่ ก้านแดด
กระดูกเขาชมพูอ่ะ
ใช่ครับ ต้องรอ
กระดูกชมพูค่ะอานะอานะของดีมีน้อยเด้อ
พวกนี้มันรุนเนาะพูดถึง พี่นาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ของดีมีน้อยมาเจอกันมาเจอกัน
ค่ะ
นี่นะคะ
เอามาสามกระถาง
จ้า
ต้นนี้เซตนี้4 นิ้วกระถางหินอ่อนเหมือนกัน
หินอ่อนเหมือนกัน
ต้นนี้600รวมส่งค่ะ
600รวมส่งทุกคน
ใบใหญ่นะ ใบประมาณสักเท่าไหร่4 นิ้วไหมคะ
ดูสิคะอ๋อ
สูงยาว4 นิ้ว
โอ้โห
ดู มือโต้ใหญ่ๆใช่ไม่ค่อยได้เช็ดใบด้วย
แล้วบ้านนี้ไหมลายหินอ่อนสวยมาก ค่ะ
อ่า
แล้วสียังไม่เข้านะทุกคนนะถ้าเข้าแล้วจะขนาดไหนก่อน
ใช่ เดี๋ยวต้องรอ อันนี้ 800
แล้วก้านชมพูต้นนี้800 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ800 800เท่ากันค่ะ
อ๋อ ค่ะ มีสองฟอร์ม
ใช่ค่ะใหญ่
800มีสองฟอร์มเด้อ
อ่า อันนี้ก็800แต่ตัวนี้1,100ตัวนี้มันใหญ่กว่าเพื่อน
อ๋อ อุ้ยต้นนี้สวยใบกลมหูชิดทุกคนตามตำรา
ใช่ค่ะ มันเหมือนเพชร มันเหมือนเพชรน้ำหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมลายใช่ใช่เพราะว่ามัน
ใช่ใช่ เอาสิ ค่ะ
อันนี้ใบคม
ว้าวอันนี้ฝนเชียร์ต้นนี้เลยฟอร์มสวยด้วย
ใช่ หลอดใหม่มาแล้ว
ไม้อนาคตดีมากแล้วหลอดไหนก็กำลังมาด่างเห็นเห็นไม่ต้องลุ้นแล้วค่ะ
อ่า หลังเห็นเขาไม่ต้องรู้แต่ตัวนี้จะเป็นทรงแปลกนิดนึงเนี่ยถ้าใครชอบไม้แปลกเนี่ยหลอดใหม่เขาม้วนลง
โอ้ นั่นไงเขาไม่ได้ใบเสียนะทุกคนนะ
ใช่
ไม่ได้ใบเสียนะ โอ้ยมีเสน่ห์ไปอีกแบบเท่าไหร่นะคะตัวนี้
ตัวนี้เอาให้800ก็ได้ค่ะ
800ได้โอเค
ใช่ค่ะใบใหญ่นะครับใบ5 นิ้ว6 นิ้วอ่ะ
ค่ะโอ้ย
เข้าฝ่ามือ
เลิศดูสิดูสิ
ทีนี้เอา
ไซส์มินิ
กวัก กวักก่อนเนาะ
อ๋ออันลายหินอ่อนเข้ากันกับ
ใช่ครับ
โชคเก้าชั้นเลย
ใช่ลายหินอ่อนเลย อันนี้เป็นพื้นเขียวนะคะพื้นเขียวขาว
โอ้โห พื้นเขียวแล้วก็ด่างขาวเป็นด่างหินอ่อนใช่ไหมคะอ๋อ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ 1,000 บาท
อุ้ยทุกคนสวย1,000 บาท
ใช่ค่ะ
ทุกคน
ไซส์ใหญ่แล้วนะ ใหญ่แล้ว
ไซส์ใหญ่อีกแล้ว งานดีแล้วเจองานดีแล้วงานนี้กำเงินในมือแน่นๆเลย
นี่อันนี้เป็นพื้นขาว
อ๋ออันนี้พื้นอ๋อมันมีสองแบบใช่ไหมพี่โจ้
มัน มีพื้นขาวกับพื้นเขียว
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อเมื่อกี้เขียวนะอันนี้ขาวนะ
ใช่มันเพราะมันเป็นสองแม่มันนี้แม่นึงจะเป็นพื้นเขียวแม่นึงจะเป็นพื้นขาว
ค่ะ อ๋อราคาเท่ากันน่ะ
ใช่ค่ะ1,000 บาทเท่ากัน
อุ้ยทุกคน
ดูใบฟอร์มกำลังมา
ได้เหรอราคานี้เอาปัญถามก่อนเอาจริงๆนะ
ใช่ อันนี้
ราคาดีจริงๆนะเนี่ย
แบ่งกันนะคะ
แบ่งกันบอกพี่โตบอกแบ่งกันทุกคน แล้วมีแบ่งแค่3ต้นนะเตือนแล้วนะ
ใช่ค่ะ ใครเร็วใครได้
เอาจริงๆเนี่ยฟอร์มนี้
ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
ค่ะด่างหินอ่อนกวักใบโพด่างหินอ่อนเป็นไม้มงคลนะ
แข็งแรงนะคะ แข็งแรงค่ะ
ต้องมีของมันต้องมี
ทีนี้เงินหนา
มาเด้อเงินหนา
เงินหนาด่างแต่ต้องเอาไปไล่แดดอีกนะคะเพราะว่ายังไม่ไล่แดดด่างนะคะด่างทุกใบ
อุ้ย อุ้ยแต่ด่างจริงทุกคน
ด่างทุกใบอันนี้ก็ด่างนะคะ
เนี่ย ค่ะ
อันนี้ก็ด่าง
ค่ะ
อันนี้ก็ด่างด่างหมดเลย
ด่างนะแต่เป็นทรงใบแหลม
ใบแหลมแต่ไม่ใช่แหลมไม่ใช่แบบแหลมมันจะมีแหลมอีกรุ่นหนึ่งแหลมเล็กๆอันนั้นจะเป็นแหลม
ค่ะ อ๋อ
อันนี้จะเป็นใบอันนี้มาปลายใบมันจะอ้วน
ค่ะค่ะ เท่าไหร่ต้นนี้
ต้น ต้นนี้อยู่ที่3,000 บาทค่ะต้นใหญ่นะคะ
พี่ตู้ ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
เห็นต้นน้อยๆเขาก็ขายกัน3,000แล้วนะ
อันนี้ให้3,000ค่ะ
อันนี้ด่างนะคะทุกคน
ด่างด่าง
โอ้โหเตรียมตัวแพ็คได้เลยขายราคาดีจริงๆ
เพราะว่า อันนี้มันไม่ได้เหลืองจัดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
แต่ต้องไปไล่แดดเอา
เอาทุกคนดูนะดูนะความใหญ่ของเขานะเนี่ยนะเนี่ยนะ ดูสิแล้วด่างนะ
ใช่ค่ะ
โอเค
มันมีสองกระถางแต่กระถางหนึ่ง3,500
จัดให้แบบ
แต่กระถางเนี้ยลายด่างเขาเริ่มชัดแล้วมันยิ่งโตยิ่งด่างเพราะว่าอยู่บ้านก็เลี้ยงเหมือนกันแบบต้นใหญ่
เอาแล้วเท่าไหร่ต้นนี้อีกต้นนี้เท่าไหร่คะ
สามพัน 3,500ต้นใหญ่กว่าใช่
สาม เอาเท่ากันเหรอ
อันนั้น3,000ใน3,500
อ๋ออันนั้น3,000นะทุกคนต้นนี้ 3,500
ใช่ ใช่ค่ะ
วิแต่ผลเชียร์ต้นนี้เพิ่มอีก500ทุกคนดูสิ สีสันสดใสมาก ดูเทียบกับพี่โตต้นใหญ่มากต้นใหญ่มาก
ใหญ่ค่ะสูง
นี่
สูงประมาณ
ใครที่ตามหาอยู่ใครที่อยากเก็บไม้รีบเลย
40เซนไหมคะ ค่ะ
ผมบอกเลยงานนี้
ไม้เดิมๆค่ะไม่ได้ยกยอดดูก้านนะ
ใช่ดูสิไม่เคยยกยอดไม่เคยยกยอดเป็นไม้แบบ ดั้งเดิมเลย
ใช่ค่ะทีนี้
สวย
ไล่มันโชคกระทันเนาะ
อ่ะมาที่โชคเก้าชั้น
ค่ะอันนี้
อุ้ยขอบผิว ใบยาวขอบผิวทุกคน
ผิวใบยาว ทรงมังกรค่ะ
มังกร มันคล้ายๆ Black Beauty ไหมพี่โต้
Black Beauty เนี่ยจะเป็นก้านยาวก้านจะสูงหูจะใหญ่
ใช่ไหม อ๋อ
ใช่ค่ะแต่อันนี้จะเป็นทรงริ้ว
อ๋อแต่นี่จะเป็นทรงมังกร
ใช่ค่ะริ้ว
นี่นะ นี่ใบใกล้ๆนะชมพูนะคะ
ชมพูนะคะต้องไปไล่แดดอีกนะคะ
ใช่ ไม้เหมือนเก็บในร่มอะสีอะ
โต้เลี้ยงสแลนสูงสแลนโต้เอาสูง4 เมตรครึ่ง
อ๋อ
แล้วก็สแลน 80
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถึงว่าถ้าทะเลน50นะทุกคนนะจะจัดกว่านี้ผมบอกเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ เราต้องเอาเป็นแบบสแลนต่ำเลี้ยงสแลนต่ำสัก3 เมตรแต่พอดีแต่เลี้ยงสแลนสูงใช่ค่ะลงเรือนสูง
ค่ะต้นนี้เท่าไหร่ วิชอบสีชมพูกี่บาทพี่โต้
ใช่นี่ ในนี้6,000 บาทค่ะ
6,000 บาท
ไซส์ใหญ่นะคะ
ไซส์ใหญ่นะคุ้มนะคุ้มนะดูสิดูสิ
ไปไล่แดดเอาค่ะ
ไล่แดดเอานะ
<laughs> เป็นไม้เม็ด
ไม้เมล็ดไม้เมล็ดใบไม่ค่อยเสียด้วยอยู่ครบทุกใบเลยใบล่าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ค่ะดำ อันนี้ดำสนิมดำด่างสนิมค่ะ
นี่ ด่างสนิมนะทุกคนอุ้ยดูใบนี้ดูใบนี้
ใช่ค่ะ
นี่ดำก็ไม่ธรรมดานะทุกคนนะเดี๋ยวนะ
ต้องไล่เอาต้องไปไล่แดดเอาเนาะว่าอันนี้ใหญ่เหมือนกันนะคะ
นี่ ค่ะค่ะ
ใหญ่เหมือนกัน
โอ้ใหญ่ใหญ่
7ครับผม
สำหรับใครสาย
ตัวนี้
dark นะ
ใช่ค่ะต้องไปเลี้ยงไล่แดดเอาไปเป็นแบบแม่พันธุ์ถือฝักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็ด่างนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้
พ่อดำแม่ด่างนะตามตำราเขาเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้4,500
4,500
ใช่ค่ะ ตัวนี้มันอาจจะยังไม่เห็นสีเพราะว่าสียังไม่เปิดแต่มันด่างแน่นอน
ชอบไม้บ้านนี้จังเลย นี่ทุกคน
ใช่ค่ะ
นี่ขนาดยังไม่เปิดนะเนี่ย
เนี่ยต้องดูตัวเนี้ย
พี่ก็บอก ยังไม่เปิดนะ
หลัง
ไอ้สีลึกๆแบบเนี้ย
ใช่มันเหมือนแบบเป็นเหมือนพ่อแม่เขาเป็นทับทิมหรือเปล่าก็ไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะ
บอกเลย ไม่ผิดหวังบอกเลยสีลึกๆอย่างเงี้ยไม่ผิดหวังเนี่ยฝนถ่ายให้ดูใกล้ๆเลย
ใช่ค่ะ ต้องรอดูตอนฟอร์มครับผม
เนี่ย ฝนว่าใช่แล้วแหละ แต่ฝนก็ไม่กล้า confirm เนี่ยใบเนี้ยชัดเลย
ใช่ เนี่ยต้องเช็ดออกเพราะว่าบางที
กระดูกใช่ใช่
ฉีดยาอันนั้นเขาอะยาเชื้อราเขา
ค่ะ กระดูกแดง
ใช่
แล้วลายออกมาจากกระดูกใบอ่ะ
ใช่ต้องดูใบที่มันไหม้เนี่ยจะเป็นสีเริ่มเปิดสี
นั่นเห็นไหมทุกคน
ใช่ค่ะ
เอามา
มันน่าจะมีเชื้อทับทิมผสม
ราคา
5,000 บาทค่ะ
5,000 บาท
ต้นใหญ่ สำหรับใครอยากได้
ใช้ได้เลยนะใช้ได้เลยนะ
เบาๆเนาะ อันนี้เป็นส้มนะคะ
ค่ะ
ด่างส้ม
ด่างส้ม
เป็นไม้หน่อ
อุ้ยออกสนิมด้วย
ใช่ค่ะต้องเช็ด
ไม้หน่อไม้หน่อ
เราไม่ได้พ่นเหมือนเขาเนาะ
ค่ะ
เราเลยไม่เห็น ต้องเช็ดดูค่ะ เบาๆค่ะตัวนี้
ไม้เบา เอาเบาว่ามาสิคะ
2,000 บาทค่ะ
อุ้ย สีสนิมนะ
ใช่ค่ะ มันจะเป็นคล้ายๆตัวนี้ค่ะดูเลยค่ะเนี่ยค่ะมันจะเป็นตัวนี้
ใช่นี่นี่นี่แม่เขาดูสิคะทุกคน
ค่ะ
เนี่ยถ้าโตไปแล้วอะ
นี่ค่ะ
นี่
จะเป็นแม่ตัวนี้
นะ 2,000 บาทรวมส่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เอาตัวเบาก่อนเนาะเดี๋ยวตัวใหญ่เอาไว้ที่หลังเนาะ
ตัวเบาได้ได้ได้เอาตัวเบา
ตัวนี้อันนี้งานเข่ง
อุ้ยอุ้ยทุกคน
สีพีชตัวนี้เป็นสีพีชด่างนะคะตัวนี้ด่างทุกใบ
ใช่ ค่ะด่างทุกใบ
แต่ฝั่งนี้จะด่างฝั่งนู้นจะด่างน้อยแต่ฝั่งนี้จะด่างเยอะ
ค่ะ เอ้ยนี่
งานเข่ง
พีชจริงๆ
งานเข่งนะคะ 3,000 บาท
พีชจริงๆงานยกเข่งไปเลย 3,000 บาท
3,000 บาทขอถ้าสมมติให้ส่งค่าขอค่าส่ง100
ขอค่าส่ง100 บาท
<laughs> ค่าตะกร้าก็ 40-50 แล้ว
เห็นใจพี่เขาเหอะเอาจริงๆแต่ว่าฟอร์มอย่างคุ้มเลยทุกคน
ใช่มันใหญ่ ใช่ค่ะตัวใหญ่
3,000 บาทจะหาได้จากที่ไหน
ตัวนี้สีมิ้นท์เอามิ้นท์ให้ดูอันนี้มิ้นท์
อุ้ยสว่างดูก้านกระดูกเขาสีชมพูใบใหม่คือด่างจัดๆเลย
ผิวฟอร์มสวย จัดค่ะด่างจัดทุกใบ
แล้วไม้สีนี้คือเป็นไม้ปราบเซียนเลยนะแต่สามารถเลี้ยงได้สวยมาก
ใช่ค่ะ
เลี้ยงยากอยู่นะเนี่ย
ยากอะเรื่องนี้ยากน้ำโดนใบก็ไม่ได้
ค่ะ นะอยู่ในเข่งเหมือนกันเลย
เข่งค่ะอยู่ในเข่ง
ค่ะ
เอาแบบเอาไปแล้วคือตั้งไว้เลยไม่ต้องเปลี่ยนเลย
ค่ะ อ๋อเท่าไหร่คะพี่โต้ง
ค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ 7,500 ค่ะ
7,500 บาทนะคะทุกคน
ใช่ค่ะงานเข่ง
สีเหลืองก็กำลังมาแรงเด้อเตือนไว้ก่อน
ตัวนี้ออกชมพูแต่ไม่ได้แบบชมพูจี๊ดจ๊าดเพราะเราเลี้ยงสแลนเนาะพูดถึงก็สแลนเนาะ
โอ้ย ค่ะไม่จี๊ดจริงๆแหละไม่จี๊ดไม่จี๊ด
แต่ถามว่าด่างสวยไหมสวยด่างสวย
ดูสิ แล้วได้ฉลับฉลับอย่างเงี้ยโอ้โห
ใช่ค่ะ
อนาคตไกลมากใบใหม่โอ้โห
ไม้เอาไปยกยอดได้เลยถ้าใครจะยกยอด
แล้วไม้ไม่เคยทำอะไรเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ดั้งเดิมเลยทุกคน ยกยอดได้แล้วก็ไม่ยกกันเนาะเนี่ย
ไม่โยกก็เอามาขายเลย
ดูสิ <laughs> ค่ะใครจะไปแปลงร่างรับไปชมต่อ
ค่ะ อ่า
เท่าไหร่คะตอนนี้
ตัวนี้10,000ค่ะ
10,000 บาท
ใช่ค่ะ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นแบบไม้ดำเหมือนกันจะเป็นซอฟอร์มใหม่
ค่ะ อ๋ออุ้ยตัวนี้ใบใหญ่
ใบก็ไม่ค่อยด่างเท่าไหร่แต่มันมีสนิมเดี๋ยวมันก็เปิดค่ะ
ไม่ด่างเท่าไหร่แต่เหมือนแบบแยกสีชัดเจนนะสองฝั่งนี้นะ
ใช่ใช่ค่ะ
ผลว่านะ
ใช่ นี้
ได้แดดอีกหน่อยด่างสวยเลยนะเนี่ย
ใช่ ต้องไปไล่แดดเอาค่ะ
โอ้
ต้องคนดูแลเป็นเนาะพูดถึงว่าเป็นไม้อย่างเงี้ย
ค่ะ ตั้งแม่ได้ตั้งแม่ได้เท่าไหร่คะพี่โต้ต้นนี้
ใช่ค่ะ ตัวนี้ 4,000ค่ะ
4,000 บาทนะทุกคนนะต้นนี้4,000
ทีนี้เอามาเอาตัวนี้ก่อนเนาะ จะเป็นทรงใบยาว
มาถึงบิ๊กบิ๊กกันเลย
ใบยาวค่ะ
ใบยาวสี
ดำชมพูค่ะ
อุ้ยสวยสวย
ใช่ค่ะ
สวยพี่ตู้
เอาไปตั้งแม่ก็ได้ค่ะตัวนี้
สวยอีกเหมือนเดิมทุกคนดูสวยอีกเหมือนเดิมเนี่ย
ใหญ่ค่ะใบยาว
ใช่ ยาวเป็นศอกเลยอ่ะไม่รู้จะขนส่งกันยังไงนะเวลาแพ็คเนี่ย
ต้องสองสามตะกร้า
<laughs> เจอขนส่งชาร์จไปอีกอ่ะเอาจริง
ใช่ค่ะ แม่ก็ถอด
เนี่ย
ห่อตุ้มส่ง
ดำ ชมพูออกม่วงเลยนะทุกคนนะดูนะ
ใช่ค่ะต้องไปไล่แดดเอาหมดเลย
พี่โจ้ต้นกี่บาทเนี่ย
ตัวนี้7,500ค่ะ
ดูสิ
หลักพันเองนะคะตัวนี้
7,500 หลักพันนะผมคำนวณไว้ในใจว่าต้องเป็นหมื่นนะเนี่ย
หลักพันค่ะ
เอา7,500ทุกคนพี่โจ้รวมค่าส่งให้ยังนี่
ค่าส่งขอ100 ขอค่าตะกร้า
ขอ 100 น่ารักให้พี่เขาไปเถอะทุกคน
ขอค่าตะกร้ามันใหญ่เนาะ
ค่ะ
เอาต้นนู้นก่อนไหม
มาอ่ะพี่โตไป อุ้ยใบกลมมีเสน่ห์อุ้ยเข่งใหญ่เลย
อันนี้เป็นดำแดง
อุ้ยตรงนี้ต้นนี้ถ้าไม่ขึ้นหลักเนี่ยฝนจะว่าไม่ได้แล้วนะนี่
ใช่ค่ะอันนี้ดำแดง
มันออกส้มอีกอ่ะ
ใช่
ออกส้มออกแดง
ออกดำ
แล้วก็ออกม่วงมันหลายออกอ่ะทุกคน
ข้างหลังเขียวนะคะแต่ข้างหน้าใบก็จะเนี่ยเป็นสีเขาต่างหาก
ค่ะ
ข้างหลังใบ
อยู่ในขนาดเข่งใหญ่เลยนะ
เข่งกี่นิ้วอ่ะ
ดูวัดจาก ตัวพี่โต้น่ะเนี่ย
เข่งรุ่นใหญ่มันกี่นิ้วเนาะ
อ๋อ
มันประมาณ24 นิ้ว25 นิ้ว26 นิ้ว
คือใหญ่อ่ะเป็นไซส์แม่ได้เลยเป็นไซส์แม่ได้เลย
ใช่ อันนี้สวย อันนี้ไม่ได้เช็ดใบไม่ได้ฉีดเงาเหมือนเขานะ
อืม ใช่ใช่อันนี้คือไม้ธรรมชาติมากนะบ้านเนี้ยผมบอกเลยเนี่ย
ใช่ <laughs> ไม่ได้เร่งสีไม่ได้ฮอร์โมน
ค่ะ ถ้าเร่งอะมันจะเป็นอันตรายไงพี่โตถูกแล้วเลี้ยงแบบเนี้ยสุดยอดแล้วค่ะจริงๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใบต้นนี้เท่าไหร่อะ
ตัวนี้23,000ค่ะ
23,000คุ้มๆนะทุกคนนะ
นัดรับนะคะ
ดูฟอร์มก่อนนัดรับได้นัดส่งได้ครึ่งทางได้คุยกันเลยหลังไมค์ค่ะพี่โต
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ้าคุยกัน อ่าเอาทีนี้เอาต้นผักกาดใหญ่นี้เนาะ
23,000บาท อ่ะมาผักกาดใหญ่สิ
ตัวนี้จะเป็นสีส้ม
อายุกี่ปีพี่โต
ตัวนี้ประมาณ4 ปีแล้วค่ะ 4 ปี้กว่า
โอ 4 ปีกว่าเลยนะทุกคนจะเข้า5
ใช่
ปีแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ค่อยได้ฟอร์มเนี้ย
ใช่ค่ะไม้เดิมๆค่ะไม่ได้เคยยกยอดเลยนะคะดูต้องดู ไม่เคยยกยอดนะไม้เดิมๆ
ดูสิรากอากาศเขาอ่ะ
ใช่ค่ะ
จริงๆยกก็ยกได้หมดแหละแต่ว่า
ยกแต่เราบางที
เราอยากได้ไม้ฟอร์มเนาะ
ใช่ครับเผื่อลูกค้าบางทีเขาแบบอ๋อทำไมไม้ยกยอดมาอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ เท่าไรพี่โตต้นนี้
ตัวนี้ ตัวนี้เปิดไว้ที่40,000ค่ะ
40,000 ราคาดีอยู่นะ
ใช่ค่ะ ด่างทุกใบนะครับแบบ
ราคาดีนะสำหรับ
ยับ
ต้นแม่ถ้า
ใช่ครับ
ใครอยากได้สีนี้ชอบสีนี้ไปผสมกับ
ใช่พวกนี้ปลอดภัยค่ะตากฝนตากลมได้แต่แดดก็คือใต้ชะแลน
บีดกับ สีชมพู ใช่ ค่ะ อุ้ยสวยสวย 40,000
ใช่ค่ะ ตัวนี้
เลิศเลิศ
ตัวนี้ทรงยาวๆสีใบส้ม
นี่ไง สีไม้เขาธรรมชาติมากเลยอ่ะดูสิทุกคน
อ่า
ออกสีม่วงออกสีดำเนี่ย
อ่า ม่วงดำส้มไหมประมาณ
ใช่ ดูสิมันผสมกันหลายสีเนาะ
ใช่ติดฝักแล้วนะคะอุ้มฝักแล้วไม่ฝ่อฝักไม่ฝ่อใช่ค่ะ
ไม่ฝ่อแน่นอนไม่ฝ่อแน่นอน
ใช่อันนี้ก็ไม่ฝ่อ
ฝักแล้วหนึ่งสองสามสี่
สามสี่ สี่นี้ต้องเอาไปผสมเอากำลังน้ำกำลังจะออกแล้ว
ค่ะ ค่ะ ทั้งหมดมีสี่ฝัก
ใช่ค่ะตัวนี้
มีสี่ฝัก เท่าไหร่
ตัวนี้20,000ค่ะ
20,000
อ่า
20,000ตั้งแม่ได้มีสี่ฝักทุกคน
เปลี่ยนกระถางก็คือ
ใช่กระถางก็รอเปลี่ยนอยู่นะทุกคนนะดูรากเขา
ใช่ค่ะ <laughs> รอ
โอ้ยเอ็นดูน้อง
เตรียมยกยอดได้เลยใครไปยกยอด
โอ้ยเนาะ
ตัวเป็นตัวนี
นี่
้
แม่นางมหาเสน่ห์ของเราทุกคนโอ้ย
อันนี้ฟอร์ม ใหญ่ค่ะตัวนี้ใหญ่
ใบนี้ชมพู
ชมพู
ใบนี้ส้มเนี่ยออกเหลืองแล้วใบนี้สีพีชเนี่ย
ส้มค่ะ ใช่ค่ะ
คือต้นเนี้ยเหมือนแบบเกาะเพชรเจ็ดสีเลยอะ
ค่ะ อันนี้กำลังออกดอกค่ะเดี๋ยว
เนี่ยความใหญ่ของเขา
เราเอาไปผสมเลย
ใช่ดอกออกมาแล้ว
ใช่
แล้วดูมือฝนแล้วกับใบของเขาดูสิเอามือพี่โตอ่ะ
ใช่ดูใบ ใหญ่
โอ้สองฝ่ามือเทียบ
สอง
ใหญ่จริงใหญ่จริง
ใบเป็นศอกอ่ะ
พี่โตเปิดเท่าไหร่เนี่ยเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้เปิดอยู่ที่50,000ค่ะ
50,000 ส่งไกลที่สุดกี่กิโลเนี่ย
รวมส่ง 200 กิโลค่ะ
200 กิโลส่งให้ได้นะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
ตอนนี้ไม้อยู่ที่เดอะมอลล์โคราชนะ
ใช่ค่ะตัวนี้ไม้เดิมๆนะคะไม่เคยยกยอด
เดิมๆอีกเหมือนกันบ้านนี้การันตีให้เลยค่ะเนี่ยดูรากเขาดูรากเขา
ค่ะรากอากาศลอยค่ะ รากลอยเลยค่ะ
อุ้ย
ไม้สวยฮะ
สุดจริงเอาแล้วราคาดีด้วย
<laughs> ไม้แม่พันธุ์สวย
มาน้องสุดท้ายน้องสุดท้องของเรา
แต่เป็นตัวนี้จะเป็นม่วงดำเลยค่ะม่วง
อุ้ยทุกคนทุกคนดูอะไรนี่
ม่วง
ลึกไหมชัดไหมคะเนี่ยชัดไหม
ในกล้องมันอาจจะ
ม่วงดำเนี่ยน้องม่วงดำเนี่ย
แต่ตัวจริงมันสีสดกว่าในกล้องเนาะ
ใช่ค่ะ ในกล้องจะไม่สดเท่าแล้วดูฝัก
นะ ฝัก
เม็ดดำมาก
ใช่
เม็ดดำมาก
ก็คือเอาไปคือเก็บฝักก็คือเพาะลูกไม้ขายก็คือคุ้มแล้ว
ใช่ค่ะ นี่นะ
ใช่ค่ะดูความใหญ่
พี่โต้ผมอยากฟังราคาจังเลย
ตัวนี้อยู่ที่60,000ครับ
60,000ทุกคน
ใช่ครับต่อรองได้นิดหน่อย
คุ้มไหมกับ 60,000นี่คุ้มนะสำหรับ
<laughs> ใช่
ฝักทั้งหมดหนึ่งได้ข่าวว่ามีคนจองแล้วหนึ่งไหม
ใช่ค่ะมีหนึ่งสอง
ถ้ามีคนจองฝักแล้วหนึ่ง
สามสี่สี่ฝักค่ะ
สี่ฝักแต่ว่าถ้าจะวิดีโอคอลหรือว่าจะโทรมาถามก็
โทรมาได้เลยค่ะ
ตรวจสอบฝักกันอีกทีว่าเหลืออยู่กี่ฝักด้วยนะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะบางทีสุกแล้วเราต้องตัดออกไปทำเลยนะ
ค่ะค่ะ ได้ได้ได้
ใช่
โอเค
แล้วนี่อันนี้ก็ออกอีกแล้วฝักหนึ่งเห็นไหมเห็นไหม
นั่นเห็นไหมความอุดมสมบูรณ์ของเขา
ใช่ค่ะเขาจะแทงมาทุกกาบ
นั่น อ๋อ
กาบใบอย่างเงี้ยค่ะเขาจะแทงมาหมดเลย
ค่ะ อุ้ยวันนี้ต้นไม้ราคาดีมากสำหรับต้นไม้ของตุ๊ดนะคะ
ต้นใหญ่ ใช่
อยู่ที่โคราชพิกัดพี่โต้ฝากพิกัดร้าน
อ๋อสวนอยู่ชัยภูมิค่ะอยู่อำเภอแก้งคอค่ะ
ส่วนอยู่ที่ชัยภูมิใช่ไหมแล้ว แก่งคอยก็คือแก่งคอ
แก่งคอ คอใช่ค่ะ
อ๋อชัยภูมิแก่งคอนะทุกคนนะเดี๋ยวเบอร์โทรของพี่โต้จะฝากไว้ข้างล่างเบอร์ พี่โต้
088ค่ะ
ค่ะ
563
ค่ะ
9390ค่ะ
9390 add ไลน์ได้ไหมคะ
add ไลน์ได้เลยหรือว่าโทรมาก่อนบางทีไลน์มันไม่ขึ้นค่ะ
อ๋อได้ได้ถ้าไงก็ขอบคุณพี่ต้นนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ